วิธีกว่าจะได้เป็น
ได้สบู่แต่ละก้อนคือ
เป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะกิจพอเพียงเ
ครับ
ค่ะ
ป็นทฤษฎีของในหลวงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตากแห้ง
ค่ะ
นะครับ ตากแห้งไงครับจะไม่ได้ใส่ตะไคร้สด
อ๋อ
จะเป็นตะไคร้
อืมค่ะ
เอาไปทดลองใช้ที่บ้านให้ผมสวยค่ะ
เดี๋ยวผมก็จะ ลองซื้อไปใช้ดูนะครับจริงแล้วมันคิ้วต่ำนะครับไม่ใช่คนละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทีมงานนะคะโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีนะคะมื้อนี้เราก็มาเยี่ยมเยียนนะคะ
ครับ
แม่ค่ะ
เป็นวิสาหกิจชุมชน
ชุมชน
ครับ
นะคะเป็น
ศูนย์เรียนรู้พัฒนาพื้นที่ต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิต
ค่ะ
อยู่บ้านเลยค่ะ
จะ บ้านป่าดู่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสมุนไพร
ค่ะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวจังได๋เราเข้าไปเบิ่งข้างในกัน
ครับ
เนาะค่ะว่ามีผลิตภัณฑ์อิหยังแหน่นะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้มาแนะนำเสนอนะครับนำ
อ่า
แม่ค่ะ
เสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้นะครับ
ซึ่ง ค่ะแล้วซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีทั้ง ผลิตภัณฑ์สมุนไพรแล้วก็ สวนมะนาวแล้วก็สวนชวนชมแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เป็นคล้ายๆว่า สามไร่ใส่ทุกอย่าง
โคกหนองนา
อ่
นะ
เป็นโคกหนองนาโมเดล
า อ่าเศรษฐกิจชุมชนนะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
เดี๋ยวจังใดเข้าไปเบิ่งกันเนาะค่ะ
เชิญเลยครับ
ไปเลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเบื้องต้นนะคะก็อยากให้พี่แนะนำตัวก่อนนะคะว่าพี่เป็นจังใดชื่อว่าจังใดเนาะค่ะเชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมอาทรโมวงครับผมเป็น ประธานวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์สมุนไพร บ้านป่าดู่ครับ
ค่ะ
เมื่อนี้ก็ ภูมิใจครับดีใจที่สยามโตโยต้าได้มาเยี่ยมเยือน ครับเมื่อนี้เขาจะ เสนอเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเป็นสบู่มะขามข่านะครับ
ค่ะ อ่า
ครับ
แล้วก็จะมี
นี่
แชมพ
ค่ะแชมพู
ู
สบู่
ตะไคร้
ค่ะ
อืมอืม
นะครับแล้วก็ครีมมาร์กผม
ครับ
ค่ะ
นะครับผม
สำหรับผมหลุดร่วงได้ไหมคะ
สำหรับผมหลุดร่วง <laughs> ใช่ครับผมบำรุงสวยบำรุงให้ผมนุ่มสลวย
อ๋อ เออ อ๋อ
ค่ะ
ดูเป็นธรรมชาติครับผม
แสดงว่าผมก็ต้องเขาละ
ต้องซื้อไปลอง
ครับผมครับ
<laughs> ลองไปลองแล้วล่ะนะ
ซื้อไป
ครับ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจังไหนเขาขอไปเบิ่งข้างในกันเนาะว่า
เชิญครับผม
ครับ ครับโอ้เชิญครับ
อ่า ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาชมผลิตภัณฑ์ของพี่เขานะคะ
ครับ
ซึ่งพี่อาทรนะคะแล้วก็พี่ ปริศนานะคะก็จะพาเราชมผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ของพี่อาทรแล้วก็พี่ปริศนาเนาะก็จะมีแชมพูนะคะแชมพูตัวนี้จะเป็นแชมพูข่าตะไคร้มันพิเศษตรงไหนคะพี่แชมพูข่าตะไคร้ของเรา
แชมพูข่าตะไคร้คือพิเศษคือสินค้าเราเป็นออร์แกนิก
ค่ะ
100% นะครับเป็นพืชที่เอามาสกัดสารสกัดจะเป็นพืชออร์แกนิกซึ่งไร้ปลอดสารพิษนะครับซึ่ง
อ่า
ไร้สารเคมีเนาะ
ไร้สารเคมีนะครับจะปลอดภัยกับผู้ใช้นะครับ
ค่ะซึ่ง
ตอนนี้ก็จะเป็นมาร์คบำรุงเส้นผมนะคะมาร์คบำรุงเส้นผมก็ตอนนี้
ตัวมาร์กตรงนี้ก็จะ เป็นข่าตะไคร้เช่นกันใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นข่าตะไคร้เช่นกัน
บำรุงผิวเกิน
บำรุงเส้นผม
บำรุงผมไหเงางาม
ครับ
ดกดำนะคะพี่โม
ทีนี้ ขอถามอีกทีถ้าซื้อเป็นเซตนะครับพี่
ซื้อเป็นเซ็ตเรามีราคาพิเศษให้ครับผม
มีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับ
เซ็ตเท่าไหร่คะพี่
300 บาทค่ะ
300 บาทนะครับเซตนี้โอ้โหถูกมากเลยนะครับ
ก็จะได้
นี่วันนี้
ได้
300 บาท
ผม
ครับผม
300 บาทได้
ก็จะเป็นคนทดลองอีกคนหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะ ทีมงานก็จะเอาไปทดลองให้ก่อน
ถ้าซื้อเดี่ยวอันนี้89อันนี้259แต่ซื้อยกเซต2 ชิ้นนี้
ถ้าซื้อ ยกเซตรับเพียง 300 บาทค่ะ
300 ที่แน่ๆก็ได้แล้วว่าตรงนี้2เซต
เออ
นะคะแล้วก็สบู่นะคะสบู่เป็นสบู่มะขามแล้วก็ข่า
ขาม ค่ะ
ใช่ครับ
มะขามเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามะขามมันจะเป็นตัวกำจัดเซลล์
เซลล์ผิวเราให้มีผิวนุ่ม
หอมมาก
นะแล้วก็มีแนวตีฟองของ ขออาบน้ำเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สบู่ก็เป็นก้อนละ
79 บาทค่ะ
79 บาท
79 บาท อ่ะพิเศษสุดๆเลยถ้าเกิดว่าเขาทักเจอในเพจอ่ะอันนี้79อันนี้300อ่ะอันนี้
79 300 350 บาทค่ะ
อ่ะ
อ๋อครับ
สามอย่างนี้350 บาท
ขายเป็นเซ็ตเลย
350 บาทเดี๋ยวเราเจอกันถ้าอยากได้นะทักที่เพจโตโยต้าของเราได้เลยนะคะ350 บาทอ่ะตกขวดละ100ขวดละ100คุ้มมากเลยถ้ารวมกันก็ประมาณ400กว่าบาทเลย
นี่ครับ
ช่องทางในการติดต่อออนไลน์
เป็นบ้านสมุนไพร TNA บ้านสมุนไพรครับ
TNA บ้านสมุนไพร
เบอร์โทร 0830361958
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพวกเราก็จะ ไปทำ สบู่ นะ
เฮ็ดไปใส่
ไปดูวิธีการทำ
ไปดูวิธีการทำสบู่ซึ่งถ้าใครอยากได้สูตรนะคะพี่ๆเขาก็ มีสูตร
ก็มียินดีสอนเป็นคอร์สให้ครับผม
เป็นคอร์ส
เป็นคอร์ส
เป็น
ให้
ให้โอ้
คอร์สให้
นะคะก็จะเป็นคอร์สละสมมติว่าเราอยากได้สูตรทำสบู่มะขามตะไคร้มะขามขาวพี่เขาก็ได้เลยสูตร
ได้เลยครับ
ว่าเท่าไหร่
คอร์สเท่าไหร่จะบาท
ไม่ถึงพันค่ะ900 บาทได้สบู่กลับไปใช้ด้วยค่ะ
โอ้โห
สุดยอดเลยค่ะ
คุ้มมากเลย แล้วเข้าร่วมกลุ่มก็ได้เนาะใช่ไหม
เข้าร่วมกลุ่ม
ได้ค่ะได้
ได้ครับได้
เป็นสมาชิกที่กลุ่มนะครับ
แล้วแชมพูก็มีคอร์สเหมือนกัน
เปิดโอกาส
มีเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นถ้าอยากได้ทั้งคอร์สทำสบู่แชมพูแล้วก็มาร์คผม
นะ
ติดต่อได้ที่นี่เลยไปคุยกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ครับไปเลย มีฟอร์มนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ลองซื้อไปใช้ดูนะครับว่า ผลจะออกมาอย่างไรนะครับก็ดูของผมก็บางมากเลยอันนี้ที่จริงแล้วมันคิ้วต่ำนะครับไม่ใช่หัวละคิ้วต่ำเฉยๆนะครับ
ทุกคนก็จะอุดหนุนที่เขาไปทดลองใช้เหมือนกันนะคะเราจะมา รีวิวให้ว่าหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงค่ะเราจะเอาไปทดลองใช้ที่บ้านค่ะ มีสบู่แชมพูแล้วก็มาร์คผมให้ผมสวยค่ะ ค่ะแล้วก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตะกร้าจักสานนะคะก็จะ
ของคุณยาย
ของคุณยายนะคะก็จะมีใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่ใบเล็กเพียง100
ค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะส่วนนี้ใส่แก้วสามารถใส่แก้วกาแฟได้นะคะใบเล็กก็คืออยู่50 บาทค่ะ พียง50 บาทแล้วก็100 บาทค่ะสนใจก็
ได้ตามขนาดแล้วก็เปิดไฟเตาเบาๆลดไฟให้เบาๆให้ค่อยละลาย
ให้เขาละลายอีก
อยากให้เขาละลายเรื่อยๆ ให้ละลายหมดแล้วก็ค่อยเติมสารสกัดลงไป
แล้วถามอีกหน่อยเพราะว่าโรงงานของเราเนี่ยถ้าทำเนี่ยทำสเปรย์ไว้เผื่อลูกค้าเลยไหมหรือว่าแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
ก็ทำเผื่อไว้ค่ะแต่ก็ไม่ได้เผื่อเยอะค่ะเพราะว่าเราก็ดูว่า
ทำเผื่อไว้เนาะ อ่าดูออเดอร์ด้วยเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับนะครับแป๊บเดียวใกล้ละลาย
ใช่
ตะกร้านะคะตะกร้า
แล้ว ครับก็สำหรับสูตรนี้นะครับก็ได้
ฝาก
ผ่าน
มาตรฐาน
ของอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ
คือรองรับเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ยืนยันว่าปลอดภัยนะครับกับผู้ใช้นะครับตรงนี้ เป็น
100%
อันนี้จะเป็น
สารสกัดค่ะ
สารสกัดจากสมุนไพร
มะขามค่ะ
มะขาม
มะขามแล้วก็
ข่าครับ
ค่ะ
มะขามค่ะ
เครื่องเทศ
นะครับ
ก็จะมี
ผู้บริโภคไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้ มาตรฐานนะครับ
มูแล้วว่าสิกินเมนูหยังข่าตะไคร้กับต้มมีต้มยำ สมุนไพรของเราแต่ละตัวนะคะพี่ ก็คือว่าพี่อาทรเนาะก็จะปลูกอยู่ด้านข้าง ใช่ไหมคะปลูกตะไคร้
ค่ะ ค่ะเป็นข่าเหลืองค่ะ
ค่ะ
ข่าเหลืองด้วย
ตะไคร้ก็เป็นตะไคร้ขาวค่ะ
ใช้ขาวข่าเหลืองนะคะเป็น ออร์แกนิก
เป็นออร์แกนิก
ทั้งหมดเลย
ปลูกเองหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ปลอดสารเคมีด้วย
ก็คือ ปุ๋ย
ปุ๋ยคอกค่ะ
ปุ๋ยคอกธรรมดาบ่
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกที่ก็เป็นแบบว่าเอาแบบของวัวนม
ได้ใส่
อื
เป็นวัวที่กินหญ้าธรรมดา
ม อ๋อ
วัวบ้านเฮา
ต้องคัดตั้งแต่ หัวปุ๋ยเลยเด้
ปุ๋ย ค่ะ
เนาะ คัดตั้งแต่ปุ๋ยมาได้ว่าปุ๋ยอันเนี้ยเราจะต้องเอางัวหรือว่าควาย
เราก็ต้องเอามาทิ้งไว้ให้มันเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยเก่าอะค่ะ
ให้แห้งก่อน
ไม่เอามาใส่เป็นสด
ครับ
เอาไว้ให้มันเป็น หลายเดือนนะคะ5-6 เดือนค่อยมา
ก็เริ่มละลายแล้ว
เริ่มละลายแล้วค่ะ
คิดดูนะครับกรรมวิธีกว่าจะได้เป็น
เริ่มละลาย ได้สบู่แต่ละก้อนผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์นะคะว่าใช้เวลาขนาดนี้ของเราก็เริ่มละลายแล้วนะคะตอนนี้ใกล้ละลายจะหมดแล้วค่ะ
เนี่ยต้อง
เราก็ค่อยๆเทสารสกัดทีละตัวนะคะค่อยๆเทลงไป เป็นมะขามค่ะสารสกัดมะขาม
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้
นี่ก็ เป็นสารสกัดข่า
ขามส้มๆเลย
มันกลิ่นมะขามแท้ๆแบบเปรี้ยวขึ้นจมูกเลยค่ะทุกคน
อันนี้ก็เป็นข่า
ได้เลย
แล้วก็เป็นกลิ่นมะขามค่ะ
เป็นกลิ่นแล้ว
อันนี้ใส่กลิ่นเข้าไปเพิ่ม ค่ะล้วนๆค่ะไม่มีตะไคร้
นี่ก็จะเป็นกลิ่นมะขาม
ไม่มีตะไคร้ผสม
อันนี้พิเศษ
พิเศษเป็นทำให้สีสันหน่อยนึงแล้วก็
ก็จะถึง
เทลงอีก
ขั้นตอนการเทลงพิมพ์แล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างเป็นก้อนให้เราเห็นแล้ว ก็จะเหลือให้ปล่อยให้สบู่เซตตัวเป็นก้อนใช่ไหมคะพี่ปริศนา
ค่ะ
แล้ว
แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะ ฉีดได้หมด
เซตตัวนานไหมคะพี่
เกือบ2 ชั่วโมง
อ๋ออันนี้เวลาแกะก็คงเป็นที่ปริศนาแกะแล้วค่ะเพราะว่า <laughs> เวลาของเรามีจำกัด พื้นบ้านกิจกรรมพื้นบ้านของพี่น้องบ้านเรานะคะ เป็นสบู่สมุนไพร
ครับ
ข่ามะขามหรือว่าเป็นแชมพู ตะไคร้กับข่าแล้วก็ทรีทเมนต์บำรุงเส้นผมนะคะ ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะ ที่บ้านป่าดู่นะคะศูนย์วิสาหกิจชุมชนบ้านป่าดู่หรือและเรียนเข้าไปที่โตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีของเราได้ค่ะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ แล้วก็แชมพูกับมาร์คบำรุงเส้นผมนะคะ จะไปวางจำหน่ายฝากวางจำหน่ายที่โชว์รูมของเราด้วยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปชม
จะพาไปชม
สวนสมุนไพร
ที่นำมาสกัด
แล้วก็
สินค้า
เป็นสบู่เนาะ สกัดแล้วก็มาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไปครับ เอาละครับสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็จะไปที่ สวนตะไคร้นะครับ ที่นำมาสกัดเป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับแล้วพี่เขาจะพาไปดูกัน
ครับ
เชิญครับ
ข่าครับเป็นสวนข่าออร์แกนิก
ค่ะ
กับตะไคร้
ข่านี่มันเป็นข่าแบบใดเนาะค่ะที่
ข่าจะเป็นข่าเหลืองครับข่าเหลืองครับ
จะคล้ายๆว่าข่ามันจะต้องมีช่วงอายุของข่า
ครับ
เราถึงจะขุดออกมา
ข่า
ไปเป็นสกัดได้ใช่ไหมคะ
อายุประมาณ 8 เดือนเก็บเกี่ยวครับ
อืม
8 เดือนเก็บเกี่ยว
แล้วข่าเหลืองนี่มันต่างกับข่าขาวธรรมดาค่ะเนี่ยค่ะพี่
ข่าเหลืองมันจะหอมนะครับจะหอมแล้วก็จะเป็นสมุนไพรในตัวครับ
มันจะไม่มีเส้นใยค่ะเส้นใยมันจะหน่อยมันจะเป็นที่แบบคล้ายๆหัวมันสำปะหลัง
เออ
จ้ะมันสิบ่คือข่าที่เขาใส่เป็นเครื่องต้มยำเนาะค่ะ
อันนี้เครื่องต้มยำก็ได้คือกัน
อ๋อแต่ว่าเนื้อสัมผัสจะบ่คือกัน
ข่าแก่
มีเส้นใยหลาย
อืม
อันนี้มันจะเป็นแบบ
แล้วก็
ไปมันจะเป็น
โซนนู้น
อ๋อเส้นใยมันหน่อยกว่าอ๋อ
ก็จะ สวนตะไคร้
ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นตะไคร้
มันจะเป็นตะไคร้ครับเป็นตะไคร้ขาวครับ
ตะไคร้ขาวมันสิเป็นตะไคร้ที่แบบหัวหลายหรือเป็นตะไคร้ที่
มันจะเป็นตะไคร้ที่แบบเป็นหัวใหญ่ขาวอวบครับ
อ๋อ
ขาวอวบหัวใหญ่ได้น้ำหนักครับ
หัวใหญ่ๆที่ว่าเราไม่ต้องใส่น้ำแล้วมั้งคะ
บอครับ
หรือว่าธรรมชาติเลย
เขาก็เอาตะไคร้ ไป ฝาน
ครับ
ค่ะ
ตากแห้ง
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ ตากแห้งให้แห้งค่อยมาบด ไปเฮ็ดกระบวนการ
สกัด
เฮ็ดสกัดครับ จะบ่ได้ใส่ตะไคร้สด จะเป็นตะไคร้ที่ตากแห้ง
แล้วก็อันนึงที่บอกว่าปุ๋ยเนาะค่ะ ที่ว่ามันงามแบบเนี้ยคือว่าปุ๋ยที่ว่าเขาได้เอาปุ๋ยมาใส่ก็คือว่ามันจะต้องเป็น
ครับ เป็นปุ๋ยแบบเป็นขี้งัวที่ผ่านการหมักมาแล้วครับถ้าเป็นขี้งัวสด
อืม
มันจะมีพวกเชื้อราเชื้อหยังที่ยังบ่ได้เป็นเชื้อที่แบบดีต่อพืชนะครับ
ค่ะ
อืม
โอ้เพิ่นก็เลยที่เพิ่นบ่นิยมเอาขี้งัวที่ดิบๆที่มันทันได้แห้งมาใส่เปะ
ก็เลยต้อง ครับ แม่นครับ
ต้องเอาไปให้มันตากให้มันเป็นปุยๆก่อน
ตากให้มันแห้งให้มันเป็นเชื้อแบคทีเรียที่เป็นเชื้อดีก่อนนะครับจังมาใส่กับพืชผัก
อืม ครับ
ค่ะ
ได้ครับตำราทำเป็นปุ๋ยหมักมีตำราปุ๋ยหมักเป็นสูตรปุ๋ยหมัก
อืม ครับ
ซึ่งทางเกษตรเขาส่งมาให้
คือพี่อาทรแล้วก็พี่ปริศนาเนาะก็คือเลือกวัตถุดิบแต่ละขั้นตอนเนี่ยอย่างพิถีพิถันมากเลยดูตั้งแต่การเลือกปุ๋ยว่าวัวจะต้องเป็นวัวที่แบบ
อืม ครับ
กินหญ้าไม่ใช่วัวให้หัว
อืม ไม่ใช่
ไม่ใช่วัว
อาหาร
แล้วมาใส่ตะไคร้มาใส่ข่าเพื่อที่จะให้มันมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็กว่าจะไปผลิตนะคะซึ่งสบู่ของพี่เขาหอมจริงๆนะคะก้อนละ89 บาทอย่าลืมนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนอื่นกันค่ะ
ครับ โอเค
ยอดข่าตาแดงเนี่ยเอาไปกินกับน้ำพริกอร่อย
ครับ
จ้ะใช่ไหมคะยอดข่าตาแดงก็คือว่า
ครับ เป็นดอก
ก็คือปลูกรอบๆสระตรงนี้เลยเนาะสระตรงนี้มีป่ามีอย่างบ่เนาะค่ะนี่ค่ะ
ตรงนี้เขาจะเอิ้นเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อสำหรับเลี้ยงปลาก็เหมือนเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเป็นทฤษฎีของในหลวงนะครับซึ่งยกยอดมาจากคือเหมือนอาจารย์ยักษ์แกมาแปรรูปเป็นโคกหนองนาโมเดล
ค่ะ ค่ะ
โคกหนองนาโมเดลก็จะเป็น โคกที่ทำให้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับนาก็จะเป็นนาที่แบบปลูกข้าวไว้กิน แล้วก็หนองก็จะเป็
อ๋อนี่นะ
นที่เลี้ยงปลาเป็นอาหารนะครับเป็นเหมือนแบบว่าอยู่ที่เนี่ยมีอาหารกินทุกอย่างมีที่พักมีอะไรครับ
อืม
ที่นี่มีโคกหนองนา
เราก็จะ
ก็คือเนาะค่ะ
ครับบักนาวสวนก็จะสามารถเก็บได้ตลอดครับเก็บได้ตลอดเพราะว่าผมก็จะปล่อยให้ออกตลอดทั้งปีครับ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คุณพี่ เป็นเจ้าของสวนชวนชมนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะ มาเฮ็ดโดนไปเนาะค่ะสวนชวนชม
3-4 ปีแล้วครับ
3-4 ปีแล้วนะคะ
ครับ
โอ้มันหลายต้นอยู่เด้เนาะค่ะถ้าต้นแบบนี้ประมาณเท่าใดเนาะค่ะคุณพี่เชิญค่ะ
อยู่ประมาณ หลักร้อยครับ
หลักร้อยแม่นบ่ค่ะ
ประมาณเนี่ยครับ
อันนี้นะคะกำลังจัดตกแต่งนะ
นะครับ
นี่นะคะสำหรับผู้ที่อยากได้อยากเอาชวนชมไปเลี้ยงเนาะ
ครับ
ก็ติดต่อมาได้ที่พี่
ธนากรสิริบุรีครับ
ค่ะเบอร์โทรค่ะพี่
0845347426 ครับ
ค่ะหรือตามด้านล่างนี้ได้เลยถ้าจดไม่ทันนะคะติดต่อมาได้เลยเพราะว่า
ครับ
ต้นชวนชมของพี่เยอะมากมีประมาณ1,000 กว่าต้นได้
ถ้านับต้นกระถางขนาดนี้ก็ประมาณ2,000
ค่ะ
3,000ครับ
2,000 3,000ถ้าประมาณนี้เอาไปเลยราคาประมาณเท่าไหร่พี่
มีตั้งแต่
เริ่มต้นที่
หลักสิบครับ
หลักสิบ
สามต้นร้อยก็มีครับ
3 ต้นร้อยก็มี
ครับ
แล้วไปเลี้ยงดูเอา
ครับ
แล้วตอนที่มาสอบถามตอนที่มาซื้อมาถามพี่เขาว่าขั้นตอนในการเลี้ยงยังไง
ครับ ครับได้ครับ
นะคะ มาที่นี่นะคะมีทั้ง ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะข่าตะไคร้มีทั้งต้นชวนชมแล้วก็มีทั้งมะนาวมะม่วงหลายอย่างหลายสิ่งนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะขอบคุณค่ะ
จะเป็นต้นพระเอก
นะคะ แต่ยังไม่พระเอกเท่าไหร่ ก็อยากให้พี่ธนากรนะคะฝากไว้ก็คือเผื่อใครอยากได้ชวนชมนะคะให้ติดต่อที่พี่ นะคะ
ธนากรสิริบุรีครับหรือว่า
ค่ะ
Facebook ธนากรสิริบุรีครับ
ค่ะเป็นภาษาไทยพิมพ์ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
Facebook ก็ติดต่อได้เลยนะคะถ้าอย่างไรพวกเราขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราต้องขอขอบคุณพี่ปริศนาแล้วก็พี่อาทรมากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของ พี่ปริศนาแล้วก็พี่อาทรด้วยค่ะเป็นสมุนไพร
ค่ะวิสาหกิจชุมชนบ้านป่าดูนะคะ
ค่ะ
อยู่ตำบลคำแคนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นของเรานี่เองค่ะ
ค่ะ ถ้าหากอยากได้หรือว่าอยากสนใจที่จะเรียนหรือว่าศึกษานะคะก็มาติดต่อพี่เขาโดยตรงได้ที่เพจ P&A บ้านสมุนไพรนะคะก็จะมีพี่ปริศนาแล้วก็พี่อาทรคอยตอบอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเรานะคะทีมงานโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะถ้ามีเรื่องราวดีๆแบ่งปันดีๆนะคะเดี๋ยวพวกเราก็จะมานำเสนอแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ของฝากค่ะของฝาก
ที่ ค่า